สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมบอล OnlyB อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวโกโจกันนะครับแหมมาช้าแต่ก็มานะครับ ก็ขี้เกียจหาเองนะครับ มายืมตัว ของคุณ CK นะครับ ก็ขอบคุณคุณ CK ด้วยนะครับ ที่เอา ID มาให้รีวิวตัวนะครับผมก็ อันเนี้ยเราก็จะรีวิวตัวของตัวโกโจกันนะครับ โกโจตัวเนี้ยพื้นฐานนะครับ ก็คือจะเป็น นี่นะครับเอาขึ้นไม่ขึ้นอีกแล้ว ไม่เข้าใจทำไมถึงไม่ขึ้น ก็คือ stat พื้นฐานเนี่ยเป็น Z บวก Full Z บวกนะครับ แล้วก็ ตัวของ buff นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ให้ดูก่อนนะครับ จะเป็น buff อะไร โอเค ก็จะเป็น buff นี้นะครับ เป็น buff มือปืนนะครับ ก็คือ <laughs> เป็นบวกระยะนะครับ 30% นะครับ ก็คืออาจจะเห็นว่าระยะมันเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นฐานของตัวโกโจตัวนี้นะครับ มาตัวเนี้ยยังเวลไม่ตันนะครับ ยังเป็นเวล 55 อยู่นะครับผมโกโจนะ ก็ ผมจะอธิบายก่อนนะครับ ตัวโกโจเนี่ยผมเมื่อกี้ได้ลองไป test มาแล้วนิดนึงนะครับ passive ของมันเนี่ยก็คิดว่าตอนที่เล่นอยู่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ายังไงนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าเขาอาจจะ debuff ลงนะครับ หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าที่ไปเล่นอยู่เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า passive แรกนะครับ ก็คือจะเป็นบวก damage 20% นะครับ แล้วก็เป็นลบ cooldown 10% นะครับ Passive ที่2เนี่ย อันเนี้ยจะป้องกันสถานะผิดปกติทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะบวกจริงๆอย่างที่มันเขียนเนี่ยมันเขียนว่า 2% ถูกปะบวก 2% ทุก wave นะครับ ทุก wave น่ะจะบวก damage 2% 2% แต่ที่ผมได้ไปเล่นใน Infinity เนี่ย มันบวกใน Infinity เนี่ยจะเขียนว่า Passive เนี่ยจะบวก damage แค่ 0.1% นะครับ มันจะมีมันไม่เขียนว่า 0.1 นะเว้ย มันจะเขียนว่า 0.1% แบบจุดเล็กๆอ่ะแล้วก็ 1% ผมก็อะไรวะ อันนี้มันคืออะไร ตอนแรกไม่เข้าใจนะ ตอนนี้เข้าใจแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว โวลใช่ไหมโวลเนี่ยของโกโจนะครับ ตัวเนี้ยต้องอัปเกรด8ก่อนถูกไหม แต่อันเนี้ยนะครับ มันก็เขียนผมก็ยังงงๆนะครับ แต่ว่าจากที่จับใจความได้เนี่ยก็คือว่า ในโวลเนี่ยมันจะ หยุดเวลานะครับ ในวงของมันสมมติวงโกโจมี50ถูกปะก็หยุดเวลานะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ตอนที่โวลเปิดใช้งานอยู่เนี่ยครับ เรา kill monster ได้ตอนที่อยู่ในนั้นนะครับ ตอนที่อยู่ในโวลเนี่ย10วินะครับ10วินั้นน่ะ จะทำให้โกโจเนี่ยนะครับ สามารถลด cooldown โวลงได้นะครับ ตัวละ 2% นะครับ ในการคิวมอนนะ ตัวละ 2% มากสุด 10% นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วผมไปเล่นแล้วคือแบบโหก็ว้าวอยู่นะ แต่ว่า ไม่เหมือนที่ไปดูคนอื่น <laughs> ยังไม่เหมือนที่ไปดูคนอื่นนะครับ แต่ว่าก็โอเค คือ damage มันแรงมากนะเว้ย แรงแบบแรงอะแต่ว่าอันเนี้ยที่ damage อาจจะไม่แรงมาก เพราะว่า ตัวโกโจตัวเนี้ยเป็นตัวที่ได้ระยะนะครับ เป็นระยะแทนนะครับ มันก็เลยแบบไม่ได้แบบ damage หวือหวาอะไร แต่ว่าจะเน้นไปที่ระยะ คือผมวางไว้ตรงประมาณตรงนี้นะครับ นี่ไว้ตรงนี้นะครับ เห็นปะ passive แรกที่ได้มาก็คือจะได้เป็นอันนี้เลยนะครับ จะได้อันนี้มาเลย มันก็จะขึ้นเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็จะตั้งตัวนี้ไว้สักตัวหนึ่งนะครับ ก็ตั้งตัวเงินไว้หน่อย อันนี้ก็จะเป็นรวมๆของโกโจนะ แต่บอกเลยว่าก็ตึงอยู่นะครับ หมายถึงเงินที่ใช้อะก็ตึงอยู่ <laughs> โกโจสามารถวางได้ทั้งหมด3ตัวนะครับ เหมือนตอนแรกเลยนะครับ เหมือนตอนแรกเลย ตอนแรกก็วางได้3ตัว ตอนนี้ก็วางได้แค่3ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโมนาดเนี่ยผมบอกเลยว่าตึงจัดนะ แต่ตอนเนี้ยอาจจะด้วยแบบโอเคมันเป็น marksman ใช่ปะ marksman ก็อาจจะแบบไม่ได้ตึงมากนะครับ มันเรื่อง damage เนี่ยอาจจะไม่ได้ตึงมากนะครับ แต่ว่า เรื่องอื่นเนี่ยบอกเลยว่าตึงเปี้ยนะครับ คือแบบวงมาถึงก็คือ 26 แต่ด้วยที่ว่ามันเป็น full Z บวกนะครับ แล้วก็ damage เลเวลเนี่ยยังเป็น 55 นะครับ ยังไม่ได้เป็นเลเวล 60 ก็เลยแบบ damage ยังอาจจะยังไม่ได้สูงที่สุดนะครับ ตอนนี้ แต่ถือว่าที่ผมลองเล่นนะถือว่าสูงมากแล้วนะครับ คิวแรกคือแบบโคตรเวอร์อะบอกเลยโคตรสวยนะครับ โกโจนี่สวยจัดเลยอะสำหรับผมนะ โอเค ดู skill แรกนะ เป็น AOE นะครับ วงน้อยๆ น่ารักน่ารักนะครับ เนี่ยก็ดูเอาสวยจัดนะ จริง สวยจริงอะไรจริง แต่ว่าอันเนี้ยแอบจะตีไวนิดนึงนะครับ ในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยโกโจจะเริ่มตีช้า ตีช้า แล้วก็ตีช้ามากๆ แต่ว่าก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมแอบไปเล่นมาแล้วนิดนึงนะครับ ก็เลยรู้ <laughs> ความเคลื่อนไหวของโกโจ แต่คิดว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ผมอาจจะเอาไปทำเป็น คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ ที่ใช้ 200 รีโล <laughs> อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ใช้อีกรีดเพราะว่าดูจาก buff มันค่อนข้างโอเคแบบโกงกว่าเยอะ โกงกว่าอีกรีดเยอะ <laughs> อีกรีดก็ชิดซ้ายอะบอกเลย โอเค ก็จะเริ่มหลุดนะครับ เพราะว่า โกโจมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ แรกๆนะ ผมยังไม่ได้อัพด้วยไง เดี๋ยวขอวางอันนี้ไว้ test ก่อน เผื่อมันหลุด เดี๋ยวจะไม่ได้เกิดแล้ว จะโดนคุมกำเนิดก่อนนะ โกโจตอนนี้ บอกเลยว่าโคตรตึง คือแบบขนาดว่าตัวเดียวนะ แรกๆคือใช้ดีมากนะครับ อันนี้อาจจะไม่โดนตรงนี้หรือเปล่าวะ <laughs> มันก็เลยตีไม่ได้ วนไปวนมาตอนนี้บอกเลยว่าแบบ เสียวๆ โกโจมันหลุดมากเลยอะ เสียวแบบตัวมันหลุดอะ นะครับ เสร็จแล้ว โกโจ อัพให้มันแบบเน้น damage หน่อยนะครับ อันนี้คือ skill 2อ่ะทุกคน skill 2ก็จะมาแบบนี้เลย damage แบบบึ้มบึ้มบัมบัมแต่ว่าข้อเสียหนึ่งก็คือมันเป็นแบบ เส้นตรงอะนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่าระยะดีขึ้นนะ ระยะดีขึ้นนะครับ เป็นแบบ เป็น36แล้วนะครับ ด้วย damage 70 ตอนนี้นะครับ 70 ตอนนี้นะ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ตอนนี้ อัปเกรด 5 ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ เป็นอัปเกรดที่ 6 เนี่ย ก็จะเปลี่ยนท่านะครับ เปลี่ยนท่า แล้วก็ cooldown มากขึ้นนะครับ แต่ว่าระยะก็เพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เพิ่มมาประมาณ 4 เลย ถือว่าดีนะ แต่ว่าข้อเสียก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ เป็นเส้นตรงแบบใหญ่ก็จริง แต่คือ มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ นั่นแหละ ไม่ค่อยดี อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วว่าโกโจ skill สุดท้ายมันดีจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ มา เนี่ย พออัพ8นะครับ จะได้ skill ulti ของโกโจมาใช้นะครับ เนี่ยโกโจ พอเรา ulti ไปเนี่ย มันจะไอ้นี่ทันทีนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยให้อัพ9ไปเลยนะครับ เพราะว่าอัพ9เนี่ย มันจะทำให้เป็น Full AOE นะครับ อย่างนี้นะครับ บึ้ม หาย นี่แหละ ผมบอกเลย อัพ8แล้วเน้น9ไปเลยนะครับ ยังไม่ต้องใช้โวลต์ตอนนี้นะครับ อัพ8แล้วใช้9ไปเลยนะครับ เนี่ย ตึ้มหายนะครับ เนี่ยคือพอเราใช้โวลต์นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย อ่ะ กดไปเลยนะครับ ปึ้ง ใช่ไหม นี่พอมันเป็น9วิถูกปะ ปึ้งมันหายนะเนี่ยลบไป 10% นะครับแต่ว่า ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว มันจะขึ้นอยู่บนหัวเล็กๆเมื่อกี้ครับว่าลบ 10% เห็นไหมแล้วก็เพิ่ม damage นะครับคือ skill เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยครับคือเพิ่ม damage โกโจไป 50% นะครับแล้วก็ ถ้า kill ได้มากกว่า ก็คือได้5ตัวตัวหนึ่งเนี่ยมันจะได้ 2% นะครับถ้า5ตัวมันก็ได้ 10% มากสุดมันได้แค่ 10% แค่นั้นนะครับก็จะมาลด cooldown ในเนี้ยแต่ว่ามัน60วิลดไป10วิก็ประมาณแค่6วินะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ นี่อัพตันแล้วนะครับโกโจตัวนี้ วงโคตรกว้างผมบอกเลยโคตรกว้างเพราะว่า ได้ marksman บวกวง 30% ไงตอนเนี้ยวง60ผมว่าคิดว่าน่าจะกว้างที่สุดในเกมแล้วมั้งณตอนนี้นะครับคิดว่านะจากที่เคยสัมผัสมาหลายๆตัวนะครับคิดว่าน่าจะกว้างที่สุดในเกมแหละหรือเปล่า ใครมีกว้างกว่านี้ก็บอกคอมเมนต์มาบอกผมด้วย อันนี้คิดว่ากว้างมากๆแล้วนะครับเนี่ยถ้าสมมุติโกโจ damage อยู่ที่ 36,000 ถูกปะแต่พอกดปุ๊บ damage กลายเป็น 50,000 นะครับ แล้วแบบตีปึ้งลด cooldown ลงแต่ว่ามันต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะมาพร้อมกันนะครับแต่ว่า เห็นปะพอลบปุ๊บ ปึ้งอ้าวไม่ขึ้นเว้ยเมื่อกี้ขึ้นนะตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วโอเคอาจจะ bug หรือยังไงก็เรื่องมันนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับโกโจ damage แบบ 50,000 กว่าตอนใช้โวนะครับแต่ว่าตอนไม่ใช้โวก็ cooldown เยอะหน่อยนะครับ cooldown เยอะหน่อย 9.9 วินะครับผมว่าเป็นตัวที่แบบหาง่ายนะตอนนี้นะครับหาง่ายขึ้นเยอะนะครับตอนแรกเห็นเขาบอกว่าผมมาไม่ทันตอนแรกนะแต่ว่าเห็นบอกว่ายากกว่านี้แต่ตอนนี้ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะครับ ก็ เก็บ เขาเรียกอะไรนะ นิ้วซูคุนะ20 นิ้วนะครับเอามาแลกเป็นดวงตาโกโจนะครับสองข้างนะครับแล้วก็ เอาไป EVO ได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวโกโจตัวเดียวนะครับถือว่าตัวนี้คือโคตรสุดนะ วงแม่งโคตรกว้างเลยตัวเนี้ย วงแบบกว้างจัดอะ โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็จบไปก่อนนะผมขอบคุณมากครับ